ก็ถามต่อไปว่าท่าน มีชื่อว่าอะไรมีชื่อว่า พระภิกษุในพุทธศาสนาไม่ใช่ผีนะ พวกเราไม่กินใครหรอกไม่ฆ่าใคร พวกเรานอกจากไม่ฆ่าแล้วก็ยังไม่เอาสิ่งของที่ไม่มีใครให้ ไม่อยู่กันเป็นคู่ๆแบบเป็นผัวเป็นเมียไง ไม่พูดปด ไม่ด่าทอไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อพวกเราไม่ดื่มเครื่องดองของเมา อันนี้ เป็นศีลพื้นๆของพระทั้งหลาย พวกท่านมีปัญหาอะไรพวกนั้นก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องผี ผีน้ำนางยักษ์ลักษะนี่ มากินลูกพระราชาพระราชาใช้ให้พวกเราคอยดู คอยระมัดระวังอารักขาถ้ามาแล้วให้ฆ่าเราเข้าใจว่าพวกท่านเนี่ยเป็นผี พระหังก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายไม่ต้องกลัว พวกเราไม่ใช่ผีดอกไม่กินใครดอก ท่านทั้งหลายจงพากันวางศัสตราอาวุธไปนอนเสียเดิกเดินแล้ว พวกเราจะปราบให้ ถ้าหากมีผีขึ้นมาจะมีสักเท่าไหร่มียักษ์มีภูตมีผีปีศาจ เราจะตะเพิดเราจะไล่ ไม่ให้มันอยู่ได้ในที่นี้พวกท่านสบายใจได้เบาใจเถิดพากันนอน ทหารเหล่านี้ก็ไปแจ้งพระราชา มีผีประหลาดอีกพวกหนึ่งก็ว่ามีผีประหลาดอีกพวกหนึ่งตัวเหลืองๆ หัวโล้นๆใส่เสื้อผ้าขาดขาดกระลุ่งกระลิ่ง แต่เก่งมากเหาะมาในอากาศก็ได้ พูดก็เป็นพูดไพเราะเสียด้วยน่าฟังน่าฟังพวกนี้บอกว่าจะมาปราบให้ถ้ามีผีจริงๆขอให้นอนหลับสาวางสตา ผีพวกนี้บอกตนเองว่าเป็นพระไม่เบียดเบียนผู้ใด พระราชาบอก ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นบุญของพวกเรา พวกทหารทั้งหลายจงอย่าวางอาวุธแต่จงแอบซุ่มดู เป็นกองหนุน ถ้าหากผีเหลืองนี่สู้ผีพวกนั้นไม่ได้ก็ช่วย ถือว่าเป็นกองหนุนยังไม่ไว้วางใจยังไม่เชื่อฝีมือ แอบดูในป่าให้ดีๆถ้าผีเหล่านั้นขึ้นมาถ้าผีเหลืองสู้ไม่ได้ก็ไปช่วย อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางอาวุธบางทีมันเป็นพวกเดียวกันมันหลอกเราว่าอย่างนี้ พวกทหารก็มาแอบดู ปรากฏว่ายังไม่นานเลยผีขึ้นมาจากแม่น้ำนี่เยอะเนี่ย พวกยักขะลักษะพวกมิลักขุเหล่านี้แหละ ขึ้นมาพวกนี้ชอบอยู่ตามน้ำ ขึ้นมาก็ถูก พวกอิทธาภิสังขารของพระ อภิญญาของพระอรหันต์ทั้งห้านี้ แผดเผาเพ่งเป็นไฟแล่แผดเผา ผีเหล่านั้นก็กลัวมาก สู้ไม่ได้เลยพากันวิ่งลงน้ำลงท่า ไปที่ไหนก็ไปเจอแต่พระ พระก็บันดาลอิทธาภิสังขารเป็นพระเยอะๆเหลืองไปหมดล้อมหน้าล้อมหลัง ผีเหล่านั้นก็ยังเข้าใจว่าพระนี่ก็เป็นผีเหมือนกันนะ บอกโอ้พวกเรา เดี๋ยวนี้แผ่นดินนี้ถูกผีเหลืองๆพวกนี้ครอบงำหมดแล้ว อิทธิพลของพวกเราไม่มีอีกแล้วพวกนี้ครอบงำไปที่ไหนก็ไปเจอแต่ผีเหลืองสกัดกั้นไว้ไม่มีทางรอด ก็เลยพากันลงน้ำลงท่าหายไป พวกทหารก็ชัยโยโห่ร้อง ชอบใจ ไปแจ้งต่อพระราชาว่า บัดนี้ผีเหลืองๆเหล่านั้นเก่งมากว่าอย่างนี้ ปราบผีเหล่านั้นลงน้ำลงท่าไม่มีตัวไหนโผล่ขึ้นมาได้เลย น่าชื่นใจจัง เสร็จแล้วพระราชาก็พาชาวบ้านมาดูมากราบมาไหว้ พระท่านก็แสดงธรรมให้ฟังท่านก็พูดเรื่องผี เรื่องลัทธิที่เชื่อผีสางคางลายอะไรต่างๆ จึงมีคำว่า พรหมาชาลังอาเทเสยุง ทรงแสดงพรหมชาลสูตร สูตรที่หนึ่งแห่งพระสูตร ทีฆนิกายมหาวรรคศีลขันธวรรคในสูตรที่หนึ่งเล่มที่9เปิดดูก็เห็นเลย พรหมชาลสูตรนี่ล้วนจะเป็นหลักธรรมสำหรับปราบพวก ลัทธิที่เข้าใจผิดนอกพุทธศาสนา หลังจากนั้นพระทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็บอกประชาชนให้เบาใจให้สบายใจ ไม่ต้องเป็นห่วง จะปราบปรามให้ท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขจงเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ปรากฏว่าแสดงพรหมชาลสูตรครั้งนั้น ประชาชนลุ่มน้ำโขงมีผู้บรรลุธรรมระดับโสดาบันโสตปริยังคะ 60,000 คนสืบทอดมาตั้งแต่วันนั้น และก็มีคนบวชตั้ง 39,000 คน บวชเป็นภิกษุณีก็มีบวชเป็นภิกษุก็มี 39,000 คน ส่วนผู้ที่บรรลุธรรมระดับโสดาบัน 60,000 คน หลักธรรมครั้งแรกที่แสดงธรรมลงนี้ เป็นหลักธรรมจากพรหมชาลสูตร พระอรหันต์เหล่านั้นท่านบอกว่าท่านไล่ผีทั้งหลายหมดไปแล้วด้วยพรหมชาลสูตร จึงมีคำกล่าวว่า เอเตสัพเพ ยักขาปีศาจภูตาปรายันตุ ยักษ์ทั้งหลายพูดผีปีศาจทั้งหลายจงถอนไปจงถอยไป เหมือนอยู่ในคาถาที่เราเห็นอยู่ใน พระพุทธศิลังคธรรมราชของเราเนี่ย ที่ท่านได้ไปทุกๆคนเห็นไหมตัวคาถาเป็นภาษาขอม ตัวข้างล่างจะเป็นคาถาตวาดผี เอเตสัพเพยักขาปีศาจภูตาปรายันตุ ยักษ์ทั้งหลายพูดผีปีศาจทั้งหลายถอยไป เพราะฉะนั้นท่านเอาไปบ้านไปช่องไปรักษาไว้ดีๆนะ ไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะนั่นนะที่กระง่องกระแง่งนะ <laughs> เป็นถ้อยคำที่ปราบพวกผู้ผีปีศาจมิลักขวิญญาณที่นี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่เราจะจากกันไปนี้ พวก เทวดาทั้งหลายคงจะโศกเศร้าโศกาอาดูรอาลัยอาวรณ์ คิดถึงภาพอันน่าเจริญใจที่พวกเรานั่งกันเป็นหมู่อย่างสงบงาม ภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่อุบาสกอุบาสิกาที่ขาวโพลนละลานตาไปหมด เสียงสวดมนต์ก้องกังวานกล่อมพงไพรอันอุดมแผ่เมตตาไปจนหน้าขนลุกขนพอง เสียงสวดมนต์อันแสนจะไพเราะพวกพูดผีปีศาจเหล่านี้ก็คงจะเสียดายคิดถึง ถ้าพวกเรามาอยู่ที่นี่พวกเขามีความสุขเขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ผู้ที่อยู่ไกลๆได้ยินข่าวก็พากันมา แต่บัดนี้พวกเราจะจากไปซะแล้ว และพวกเราจะไม่มีการกลับมาพบกันอีกปีหน้าปีต่อไป เขาคงจะคร่ำครวญอะไรอาวรณ์ว่ามันนานเหลือเกินเมื่อไรหนอจะมาอีกจะได้อยู่จะได้กิน พวกภูตผีปีศาจเหล่านี้จะคร่ำครวญอะไรอาวรณ์ถึงเรื่องความจะได้อยู่ได้กินเพราะบุญของเขาน้อย ส่วนพวกเทวดานี้ คร่ำครวญคิดถึง ภาพอันก่อให้เกิดความเจริญใจเห็นแล้วก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอาจจะเป็นไปเพื่อสุคติเบื้องสูง มีนะในพระไตรปิฎกมีเรื่อยๆเรื่อง ในกลุ่มของเทวสังยุตยักขสัญยุต พวกเทวดาคร่ำครวญหาพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอันดีงามในป่าในดงจากไปประคองแขนร่ำไห้เกลือกกลิ้งตามพื้นแผ่นดิน พวกภูตผีปีศาจ แม้ลูกเต้าจะร้องไห้ก็ ปะเลาะลูกเต้า เรียกว่า บ้านท่าว่าออยลูกผีปีศาจออยลูกให้เศร้าหายอยากฟังเพื่อนเทศ อยากจะฟังเสียงพระสวดมนต์มันไพเราะลูกเอ้ยอย่าร้องไห้เลย มาสัทธมักกรีปิยังกรา ลูกเอ้ยลูกปิยังกราลูกแม่ อย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลยลูกเอ้ยพระกำลังสวดมนต์สาธยายอันไพเราะ แม่จะตั้งใจฟังพระธรรมอันอุดม เมื่อแม่เข้าใจพระธรรมแล้วปฏิบัติตามธรรม แม่และลูกจะได้พ้นจากกำเนิดปีศาจจะร้องไห้เลยลูกเอ๋ยอย่าเอ็ดจะอึง แม่กำลังตั้งใจฟัง เรื่องอย่างนี้ก็มี ปีศาจปลอบลูก ปลอบลูกออยลูกให้ลูกหยุดร้องไห้ เพื่อจะฟังธรรมในขณะที่เราสวดกันเป็นหมู่เป็นหมู่นี้เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่แปลกประหลาดเลย ท้องฟ้ามืดมัวมนเหมือนจิตกระใจของคนหม่นมัวหมอง วันนี้จะเป็นวาระสุดท้ายของ ฟ้าสนธยาธรรมิกถาในกันนี้ ก็มีความเป็นห่วงพวกเราอีกอันหนึ่ง เราได้พูดกันเฉพาะปีนี้เรื่อง บูรณาการ แล้วก็ธรรมวิปุลาอามิสวิปุลา อามิสอันไพบูลย์ และธรรมอันไพบูลย์ มันจะต้องมีด้วยกันถ้ามีแต่อามิสมีแต่วัตถุมีแต่ข้าวของเงินทอง มีแต่สิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายมาให้ทานออกมาเนี่ย มีมากอุดมสมบูรณ์แต่ไม่มีธรรมอันไพบูลย์ไม่มีธรรมหล่อเลี้ยงจิตใจคนในสังคมคนในศาสนาเมื่อนั้นมันจะถึงความเสื่อมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันจะเสื่อม ถ้าวัตถุมันเจริญมากๆญาติโยมทำบุญทำทานมากๆพระสงฆ์ไม่มีธรรมอันไพบูลย์หล่อเลี้ยงใจพวกเรา เราไม่เข้าใจทั้งพระทั้งโยมอย่างนี้ไม่นาน ศาสนาเราจะเสื่อมปัญหาจะเกิดขึ้น จากความหลงไหลอยู่เป็นทาสของวัตถุเหล่านั้น ธรรมอันไพบูลย์นี้จะเกิดขึ้นมาด้วยบูรณาการ คือกระทำให้มันสมบูรณ์แต่ละขั้นแต่ละตอน เราจึงพูดกันแต่เรื่อง บูรณาการ เมื่อเช้าก็พูดถึงบูรณาการ เกี่ยวกับการให้ทาน วันก่อนๆเราได้พูดเรื่องบูรณาการเกี่ยวกับ การรักษาศีล วันนี้น่าจะพูดบูรณาการ เกี่ยวกับการเจริญสมาธิภาวนาก่อนที่จะจากกัน พรุ่งนี้เช้าจะตลบหลัง โดยพระเดชพระคุณท่านผู้จัดการอาตมาผู้จัดการผมคือท่านอาจารย์ทองจันทร์ ท่านจะเป็นผู้ มาปิดท้ายปัจฉานิเทศ สั่งสอนกันครั้งสุดท้ายว่าจากไปนี้จะทำอย่างไรก่อนที่จะจากไปจากไปแล้วจะทำอย่างไร แต่วันนี้ขอทำบูรณาการเกี่ยวกับการเจริญสมาธิภาวนาสำหรับพวกเรา ผมเป็นห่วง เพื่อสหธรรมิก โดยเฉพาะพระหนุ่มเณรน้อยที่ไฟแรงๆเดี๋ยวนี้ มีจำนวนมากแสดงว่าฝักใฝ่ในธรรมจริงๆ จึงมาที่นี่ ถ้าท่านทั้งหลายไม่ฝักใฝ่ในธรรมในการเจริญสมาธิภาวนาในข้อวัดปฏิบัติ ท่านจะไม่มาที่นี่เลยเพราะที่นี่ดูอะไรอะไรมันมีแต่การแลกไม่มีทางเลือก มีแต่แลกเอาความทุกข์ความทนทรมานมาพาแลกหนาวแค่ไหนก็พาตื่น ตีหนึ่งตีสองพามานั่ง อยู่ที่วัดของท่านอาจจะไม่เคย ตื่นมาดึกๆมานั่งหนาวๆมาฉันข้าวสายๆเวลาเดียววันละครั้งในภาชนะอันเดียวมาบัดนี้ได้มาฝึกได้มาหัดได้มาข่มใจได้มาฝึกใจ ไม่เคยนั่งก็ได้นั่ง บางท่านจนใจออกท้อถอยจนต้องหลบหนีไปยังไม่จบคอร์ส ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะความไม่เข้าใจนั่นเองยังไม่บูรณาการ เมื่อผู้ใดได้มาฝึกฝนมาอบรมที่นี่แล้ว ก็จะมีไฟละทีนี้จะมีทุน มีศรัทธาเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อไปที่ไหนมีครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนก็จะไป มักจะไปลองนะพวกเราจะใช้คำว่าไปลอง โดยเฉพาะเพื่อนสหธรรมิก ที่ยังใหม่ในธรรมวินัย